โย วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม ตัวละครที่ผมชอบใน Anime Adventure นะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ ผมขอเดกูเนี่ยไอตรงกลางเนี่ย ขอตัวเนี้ย เออ ตัวเดียวเลยแค่นั้นพอ มีเพชรอยู่จำนวนจำกัดนะครับ มีเพชรอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะ นะ เราต้องมีสูตรสาธุเก้าเก้าไป ต้องมาแหละพระเจ้า พึ่งพาครับ พึ่งพาพระเจ้าแล้ว ตอนนี้ ไม่มีดวงครับ เดือนนี้ผมสุ่มอะไรก็ไม่เคยได้ตามที่หวังนะครับ มาเราต้องพึ่งสาธุเก้าเก้าแล้วแหละ ไป ครั้งแรก ครั้งแรกผ่านไปใจผมเริ่มสั่นแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้ว ไป อีกรอบขอสาธุอีกรอบ พระเจ้าอาจจะยังไม่ได้ยิน เขาอาจจะยังไม่ได้อ่าน ขออีกรอบหนึ่งรายการสาธุเก้าเก้า พระเจ้าอ่านหน่อยครับ ขอให้ได้ตัวตรงกลาง เออ แค่นั้นเอง พระเจ้าอาจจะยังไม่ได้ยิน เออ ขออีกครั้ง สาธุเก้าเก้า ขอหน่อย ตานี้ต้องมาแล้วแหละ อืม ไปกดเลยชิวๆ แม่สาธุไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ไม่ได้ช่วยเลยเลย ขอแบบสุ่มชิวๆแวะตานี้สุ่มยาวๆ Oh my god สวย แต่กูไม่ได้ต้องการ
Nice.
ขอบคุณมากครับ แต่ไม่ได้ต้องการนะ เฮ้ย เอาตัวเดกูมา รอบนี้ขอเดกูนะ ขอดีๆ แม่งเอ้ย ไม่ได้ต้องการเลยเนี่ย ไอ้สองตัวเนี้ย เออ ขอเดกูตัวเดียวพอเอามาให้ทำไมส่งตัวเนี้ย มันไม่ได้ต้องการ ขอแค่เดกู ผมขอเดกูลาพระเจ้า ผมขอเดกูครับ ขอแค่ตัวเดียวเขาแถมมาให้ผมสองตัวเลยครับ แต่ผมไม่ได้ต้องการนะดิ เอาจริงแล้วอ่ะ อืม ขอแค่เดกูตัวเดียวเอง ให้ผมไม่ได้เออ
Hey, bro. What? Oh my God!
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลอง
สาธุเก้าเก้าดูนะครับ